สวัสดีครับ พบกับช่องเซลบอมบายพาสนะครับ วันนี้บอมพาทุกคนมาดูรถรุ่น Ativ HEV นะครับไฮบริดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คันนี้นะครับเป็นเกรด GR Sport นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แน่นอนครับดีไซน์กระจังหน้าและเบ้าไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็นทรง GR Sport นะครับ เป็นชุด Aero Package นะครับติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับสวยงามหล่อๆแบบนี้ ในส่วนของล้อนะครับเราอัปเกรดให้ใหม่นะครับจากขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ เป็น ซี ก้าน Y นะครับพร้อมกับ ติดตั้งนะครับในส่วนของโลโก้ GR ที่ดุมล้อด้วยนะครับ มีสเกิร์ตนะครับข้างให้ด้วยนะครับมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเราก็ wrap สติกเกอร์นะครับลาย GR Sport เข้าไปอีกนะครับ เพิ่มความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเราก็ติดตั้งโลโก้นะครับ GR Sport ให้ลูกค้าไปเพิ่มเติมด้วยนะครับ มือเปิดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับจากสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีดำเงาตรงนี้เลยนะครับ มีครอบกระจกบริเวณเสา C นะครับเราก็ติดตั้งเป็นเหมือน ทรงนะครับครีบฉลามนะครับเพื่อที่จะให้เหมือนกับรถซุปเปอร์คาร์เลยนะครับตรงนี้ เป็นที่ครอบกระจกนะครับตรงเสา C ครับดีไซน์แบบครีบฉลามแบบนี้เลยครับ ในส่วนของหลังคานะครับก็เป็นหลังคาดำนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับพร้อมกับเสาอากาศครีบฉลามนะครับหล่อๆแบบนี้เลย ด้านท้ายนะครับเป็นชุด Aero Package นะครับมีสปอยเลอร์นะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายนะครับเป็นทรง GR Sport นะครับ มีโลโก้สัญลักษณ์นะครับ GR นะครับและ HEV นะครับที่บริเวณด้านท้ายแบบนี้เลย แต่งหล่อมากๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเล็กน้อยนะครับนะ ภายในนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ GR Sport นะครับมีโลโก้ GR นะครับที่ตัว U นะครับพร้อมกับเล่นตะเข็บข้างด้านในนะครับสีขาวแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ Full Multi Function นะครับมา ข้อมูลรถนะครับแล้วก็ที่ปรับเครื่องเสียงนะครับครบครันเลย ดีไซน์ของเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะแบบ GR Sport นะครับ มีโลโก้ที่บริเวณหัวเบาะนะครับเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับในส่วนของระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์อัตโนมัติกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับมี Wireless Charge และในส่วนของเบรกมือเบรกโฮมีครบเลยนะครับโอเค ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถ Ativ HEV นะครับหรือว่ารถรุ่นไหนก็ได้นะครับที่เป็นของ Toyota ทุกรุ่นเลยนะครับเซลบอมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับให้บริการนะครับทักมาที่เพจเซลบอมบายพาสนะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า นะครับยินดีให้คำปรึกษาในการออกรถใหม่ทุกรุ่นเลยนะครับโอเควันนี้บอมลาไปก่อนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องบอมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ